นี่เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะคุณพ่อ
เขาใหญ่ครับ วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกเหียวสุวัสด์ครับ
แล้วเนี่ย
เขาไปยืนสิว่าหั่นในอาบน
อันนี้เด็กชายขุนเขานะคะเป็นนายแบบที่แบบบีบอะไรไม่ได้เลย
ครับผม ครับผมไปะลูก
ก็เป็นธรรมชาติเขานะ
ไปเร็ว ไปทางไหนต่อเรา
ไปทางนู้น น้องไปทางนู้นลูกน้องไปทางนู้น
อาบนี่เหรอ
ไปเราไปดูเดี๋ยวค่อยขึ้นมา
เห็นกบด้วยเหรอ
ไปเรามาดูกันนะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาถ่าย
ไป
พาขุนไปดูน้ำตกเออช่วงนี้น้ำเขาเยอะๆดู
อ๋อผม
ดูน้ำตกกันเถอะโอ้ยสวยดูมาถ่ายรูปน้ำตกกันเถอะ
โอ้
โอ้ยคุณเขาน่าจะชอบ
โหป่า ต้นไม้เยอะเลยป่า
ตอนนี้เรามาเที่ยวน้ำตกเหวสุวัสด์กันนะคะ
ไปไหนคุณ ถ่ายน้ำตกนี่จะเอาแต่
ผู้ติดตาม
คุณ
นี่ จ๊ะเอ
สวัสดีครับ
น้ำตก
น้ำตกใช่แล้วครับ
น้ำตกน้ำตก <laughs> ตอนนี้เราอยู่น้ำตกกันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณขาชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหม เอ๊ชอบ
ไปลูก
แม่วิ่งเขาเห็นแม่วิ่ง
เดี๋ยว
ความจับ จับเชือกเหรอ
เฮ้ยมันหิวเก่ง
ปั๊มอุ้ย
โอ้ตายแล้ว
เรียบร้อย
อะไรเหรอ
เท้าลงน้ำไปจริงๆ
ลงเนี่ย เดี๋ยวน้ำตกก็ต้องหยุด
เท้าจุ่มน้ำไปแล้วเมื่อกี้ เปียก
เฮ้ยเชื่อ มาคุยกันก่อนสิ บ๊ายบายผีเสื้อ ได้ผีเสื้อเดี๋ยวคุณจะไปเล่นกับตัวอื่นแล้ว คุณจะไปดูตัวอื่นแล้วนะ ไปเดินเอง
ฮัลโหล <laughs> เอ้ยเด็กดื้อเว้ย ไม่ไหว
เขาเข้ามาทางนี้ลูกอ่ะจงน้องมาทางนี้
เด็กดื้อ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 
ไปตรงนี้มันร้อนไปทางนู้น
เขา
เขาใหญ่ค่ะ